เฮ้ย นี่
เฮ้ย นี่ นี่แกกล้าปาแปรงลงกระดาษใส่ฉันเหรอ
ก็แกมาถ้ามองฉันก่อนอ่ะก็ต้องโดนปาแบบนี้ปะ
นี่แก
ฟีฟ่า
จาแนท
รอฉันอยู่เหรอ
ใช่จ้ะเราไปกินกว่านะ รอบเนี้ยถือว่าแกโชคดี
ฟีฟ่า นายมาสาย
แน่ใจนะ
มันเป็นกฎนี่
กดงั้นเหรอ
เฮ้ย นี่แกถ่ายรูปมาด้วยเหรอเนี่ย
ลบชื่อฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้นักเรียนดีเด่น
งั้นนายก็ลบรูปฉันก่อนสิ
ไม่เว้ย
เฮ้ย นี่
ฉันขอแล้วกันนะ
นี่ เฮ้ย มันของฉันนะ นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลย เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
กิน เฮ้ย อืมแนทครับ ผมซื้อขนมมาฝากครับ
อืมของโปรดซะด้วยขอบคุณนะฟีฟ่าเธอก็อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ
เฮ้ยไอหัวหน้าห้อง ช่วยฉันจีบแนทหน่อยดิ
โทษทีนะ นี่เราสนิทกันเหรอ อุ้ยหรือว่าเพราะว่าฉันน่ารักนายก็เลยอยากคุยด้วย
นี่อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยไอ้ปลาหมอสีเอ้ย
เฮ้ย นี่นาย
เออตอนเนี้ย ช่วยเอาจดหมายรักกับตัวหนังให้แนทหน่อยดิ เร็วดิ ไม่ไปใช่ไหม ได้ได้ เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
เออ นี่ เออมาฉันจะไปให้เดี๋ยวนี้แหละ
ไปเลย นี่เห็นปะ
อืม
โอ้ย
อืม เฮ้ยชายเฮงซวยเอ้ย
ของพวกเนี้ยนะ ฉันไม่กินหรอก
นี่ แนทเดี๋ยวนี้แกยังอยู่กับฟีฟ่าอยู่เหรอ
ถ้าเกิดมันไม่ใช่ลูกชายของบอสใหญ่อะใครจะไปสนใจมัน
ว้าย นี่มันจดหมายรักกับตั๋วหนังของฟีฟ่าไม่ใช่หรอ
เชยจริงๆเลยอะ
ใช่เชยมากอย่างฉันเนี่ยส่งไลน์ให้ผู้ชายอะไรยากเออ ว้ายนี่แกฉีกแบบนี้แล้วกับฉีกใจฟีฟ่าเลยนะ อุ้ย ฮะ
หยก กระเป๋า หนังเรื่องเนี้ยฉันขอไปดูเองคนเดียวกันละกัน
กระเทยเดินเร็วๆมึงกับกระเทย
มึงสิกระเทย มึง
โอ้ย
โอ้ยนี่ผู้หญิงแบบนี้ฟีฟ่ามันก็ชอบเหรอเนี่ยหิวไปไหนอ่ะ คอยดูเหอะชอบรังแกฉันดินะฉันจะเอาคืนให้ได้เลย ไม่กินก็ไม่ต้องกินฉันกินเองก็ได้ ใจคอจะไปดูคนเดียวเลยไงวะ นี่เงินที่พ่อฉันติดพวกแกเนี่ยแกก็ไปตามเอากับพ่อฉันดิ
นั่นก็บอกมาดิว่าพ่อแกอยู่ไหน
หรือว่า จะเปลี่ยนเป็นนอนกับพวกเราสักคืนก็ได้นะ
บุกเลย
ถอยไป หัวหน้าห้อง ถ้าแกกลัวมากนะเนี่ย ฉันจัดการเอง
ลูกพี่จัดการไอ้เหยี่ยมยโสธรนี่เนี่ย
ดูไว้
ไอซิวไอสร้อย ทืบแม่งเลย
ทืบเลยนี่นี่ นี่อย่าอย่าอย่าหยุดนะ ตีอีก
อะไรวะเนี่ย
ของจริงเหรอ
โอ๊ย
ครับ โอ้โหเตะเป็น เอ็น พี ซี The Sim เลย
เป็นไงล่ะสู้เขาก็ไม่ได้ยังจะใส่
โอ๊ย นี่ไม่ต้องมาสนใจฉันหรอกว่าแต่ เรื่องที่ฉันให้ชวนแนทอะ ว่าไงบ้าง
ถ้าเกิดมันไม่ใช่ลูกชายของบอสใหญ่อะใครจะไปสนใจมัน
นี่ ไม่ได้ยินฉันพูดเหรอ
เออ คือว่าจริงๆฉันก็ช่วยชวนให้นายแล้วนะแต่ว่าเหมือนแนทเขาจะไม่ได้ชอบนายอะ
อะไรนะ
คือฉันได้ยินแนทเขาพูดว่าที่เขาคุยกับนายอยู่เนี่ยก็เพราะว่านายเป็นลูกบอสและจดหมายรักของนายอ่ะเขาก็ฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้วด้วย
ฟีฟ่า คุยอะไรกันอยู่เหรอ
แนท เธอเป็นคนฉีกจดหมายรักฉันใช่ปะ
จดหมายอะไรอ่ะ
ก็ฉันเนี่ยเอาจดหมายกับตั๋วหนังไปวางไว้ที่ห้องประชุมให้เธอไงเธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเธอไม่ได้ชอบเขาอ่ะแถมจดหมายรักนั่นน่ะเธอก็ฉีกทิ้งไปหมดแล้วด้วย
แต่ว่าฉันยังไม่ได้กลับห้องประชุมเลยนะ
เธอโกหก
อะไรนะ
คือฉันได้ยินเขาพูดว่าที่เขาคุยกับนายอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่านายเป็นลูกของบอส
จะเอาอย่างนี้ใช่ปะฟีฟ่าถึงจะได้สนใจแก เธอพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเธอแอบชอบฟีฟ่าใช่ไหมเลยตั้งใจทำให้เราสองคนแตกแยกกันอะ
ตั๋วหนังใช่ฉันจำได้ว่าเธอเก็บตั๋วหนังไว้ในกระเป๋านี่
เอาเฮ้ย
เป็นไปได้ยังไงอะ
พอใจยัง
พอแล้วนะตี้ ขอโทษเขาซะ